พ่อเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังว่า ในสมัยตอนที่ท่านเป็นเด็ก จะอาศัยอยู่กับปู่และย่า อยู่ในสวนเชิงเขาใหญ่ ห่างออกไปจากหมู่บ้านประมาณ2 โล ในสมัยนั้น แม้แต่ป่ารอบหมู่บ้าน ยังมีช้าง มีเสือ เข้ามาเพ่นพ่านเป็นบางครั้ง เพราะเป็นป่าใหญ่ แผ่ไปถึงเทือกเขาภูพานเลยครับ ดังนั้นสวนที่ปู่กับย่าพาไปอยู่ เลยเป็นป่าใหญ่ที่น่ากลัวมาก เพราะอยู่ติดกับเชิงเขาเลย ดังนั้น เรื่องผีสางนางไม้ สัตว์ป่าอาถรรพ์ จึงมีให้ท่านได้เห็นมากพอสมควร เรื่องหนึ่งที่พ่อเล่าให้ฟังแล้วผมคิดว่า น่าจะนำมาแชร์ต่อ คือเรื่องต่อไปนี้ครับ กลางเดือนพฤศจิกายนของปีหนึ่ง ตอนนั้นพ่ออายุน่าจะประมาณ8 ขวบได้ ตอนนั้นเป็นช่วงที่อากาศเย็นถึงขั้นหนาวมากเลยครับ กลางวันเย็นแต่กลางคืนคือหนาวมาก ตอนดึกของคืนหนึ่ง พ่อตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียง กองกอยกอก กองกอยกอก ดังแว่วมา จากเสียงเหมือนอยู่ห่างไกล ก็เหมือนเริ่มใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเหมือนมาหยุดอยู่หน้ากระท่อมกลางป่าหลังเล็กๆ ที่พ่อนอนอยู่ กระท่อมหลังนี้ พ่อจะนอนอยู่คนเดียว เพราะปู่กับย่าจะนอนกระท่อมหลังใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ห่างออกไปประมาณ10 เมตรได้ครับ พ่อนอนฟังเสียงร้องนั้นอยู่นานเลย แล้วก็มีเสียงเหมือนคนเดิน ดังแกรก แกรก รอบๆกระท่อมของพ่อ พอหยุดเดิน ก็จะร้องกองกอยกอก กองกอยกอก อยู่อย่างนั้น ตอนแรกพ่อนึกว่าเป็นเสียงนก แต่เสียงเดินนั่นเป็นเสียงคนเดินแน่นอน ไม่นาน เมื่อมันหยุดเดินอีก มันก็ร้อง กองกอยกอก 2-3 รอบ คราวนี้พ่อบอกว่า ได้ยินเสียงร้องแว่วๆเหมือนกัน มาแต่ไกล เป็นเสียงหลายเสียง แต่เป็นเสียงแว่วมาเบาๆ ไม่นานเสียงเหล่านั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็มาหยุดร้องอยู่ข้างกระท่อมของพ่อ เสียงเดิน เสียงร้อง เงียบไปอยู่นานพอสมควร จนพ่อจะหลับ มันก็ร้องขึ้นมาอีก แต่คราวนี้มันร้อง กอง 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 ฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงขู่ ตอนแรกมันร้องแค่ตัวเดียว ต่อมา หลายต่อหลายตัวก็ร้อง กอง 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 ขึ้นมาพร้อมๆกัน ไม่รู้ว่ากี่ตัว แต่เดาได้ว่า น่าจะเป็น10ตัวขึ้นไปแน่นอนครับ แล้วเสียงที่พ่อได้ยินก็เปลี่ยนมาเป็น กอก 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 อยู่ในลำคอเหมือนเสียงขู่คำราม มากกว่าเดิมอีก แล้วชานในกระท่อมหลังน้อยของพ่อ ก็เหมือนมีคนกระโดดขึ้นมา เสียงกระโดดขึ้นชานกระท่อม ดังตุบตุบตุบ จนกระท่อมหลังน้อยโยกไหว แล้วมีการเคลื่อนไหวที่ชานกระท่อม ดังตึก ตึก ตึก ไม่นานประตูหน้ากระท่อมก็เหมือนโดนชน มากกว่าโดนผลัก ดีแต่กระท่อมของพ่อประตูแน่นหนาพอสมควร เสียงชนประตูดังอยู่ 4-5 ครั้ง พ่อก็ได้ยินเสียงปู่กับย่า ร้องขึ้นเกือบพร้อมๆกันว่า ไอ้พวกเด็กทารกน้อยพวกนี้ น่ากินชะมัด ป่ะเราไปจับมันมากินกำลังหิวเลยเอาตะกร้ามาไปจับเด็กพวกนี้มากิน เมื่อสิ้นเสียงพูด พ่อก็ได้ยินเสียง กองกอยกอกกองกอยกอกกองกอยกอก แล้วก็เสียงกระโดดลงจากกระท่อมดังตุบตุบตุบ แล้วเสียงร้องกับเสียงวิ่ง ก็ดังเข้าไปทางป่าใหญ่ ไกลออกไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็เงียบไป ปู่กับย่ามาหาพ่อที่กระท่อม พอเห็นพ่อไม่เป็นไร ก็ถอนใจออกมายืดยาว คืนนั้น ปู่กับย่าก็ให้พ่อไปนอนกับท่านที่กระท่อมหลังใหญ่ครับ พอเช้าพ่อก็ถามปู่กับย่าว่า มันคืออะไร ปู่บอก ผีกองกอย วันนี้เป็นวันพระแรม15 ค่ำ มันลงมาหากิน มันได้กลิ่นพ่อว่าอยู่ในกระท่อมคนเดียว มันก็เลยจะจับกินเป็นอาหาร แต่ปู่กับย่ารู้ตัวซะก่อน พ่อก็ถามต่อว่า แล้วทำไมปู่กับย่าจึงพูดแบบนั้น ปู่กับย่าก็เล่าให้ฟังว่า คนเฒ่าคนแก่โบราณสอนไว้ ถ้าเจอไอ้ผีตัวเล็กโหดร้ายตัวนี้ วิธีไล่ให้มันหนี ต้องใช้คำพูดหลอกมัน เหมือนว่ามันเป็นอาหารของเรา เมื่อมันได้ยิน มันจะวิ่งหนีไปเอง เหมือนกับที่ ถ้าเราเดินป่าไปเจอจงอางตัวใหญ่ ห้ามทักว่าเป็นจงอางเด็ดขาด ให้ทักมันไปว่า งูสิงน้อย ถ้าเราทักแบบนี้ ความดุร้ายของมันจะหายไป กลายเป็นเหมือนงูสิงครับ แต่ถ้าระหว่างเราพูดว่า งูสิงน้อยอยู่นั้น บังเอิญมีคนพูดขึ้นว่า งูสิงอะไรนั่นมันจงอางต่างหาก ถ้ามีคนพูดเช่นนี้ ก็ตัวใครตัวมันเลย เพราะมันจะดุร้ายขึ้นมาทันที กองกอยก็เหมือนกัน ถ้าระหว่างเราพูดไปเหมือนเมื่อคืน ถ้ามีคนมาพูดว่า จะกินอะไรนั่นไม่ใช่เด็ก มันเป็นผีกองกอย ตอนนั้นก็ตัวใครตัวมันได้เลย อาจจะพากันตายกันหมดเลยก็มี เพราะฉะนั้นการที่จะพูดได้ ก็ต้องอยู่กับคนที่รู้เคล็ดลับ ของป่าเท่านั้นครับ เมื่อพ่อเล่าจบ ไอชาก็พูดขึ้นว่า พรุ่งนี้เราเข้าป่าไหม เผื่อว่าเราจะเจอผีกองกอย กูจะได้พูดเหมือนปู่กับย่าบ้าง ฟังจบกูหายกลัวเลย มันมองมาที่ผม ผมก็ยิ้มยิ้มให้มัน เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ของในโลกนี้ มันมีของแก้กันจริง แพ้ทางกันจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นเหมือนเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยก็ตามครับ